พร้อมแล้วนะฮะ ไปพบกันเลยครับกับน้องเต้น และต่อเนื่องกันเลยครับกับพี่แจ๊ค สวัสดีทั้งสองเลยครับ Hello Hello น้องเตนพี่แจ๊ค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ทุกคนดีใจมาก ๆ ที่ได้เจอกับน้องเตนแล้วก็พี่แจ็คนะฮะ Feel free to say hi to everyone เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมเต้นนะครับ ก็วันนี้เรามาสนุกด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับแจ็คสันครับ Hi. Thank you.
เจอพี่แจ๊คกับน้องเตนแล้วเหมือนเหมือนเจอลมนะฮะ เจอทีไรผมเสียทรงทุกทีเลยฮะ มาครับนั่งคุยกันหน่อยนะ ขออนุญาตเชิญนั่งเลย Let's เอาใช่ไหมใช่ใช่
I understand. I understand.
<laughs> นะ we we met last time but we didn't get to sit and talk แต่คราวนี้ได้
Right.
ได้นั่งเนอะวันนี้ได้ใกล้ชิดกับพี่ชิดนะฮะ
งั้นเรางานนี้เรียกว่า งานในวันนี้เรียกว่าพี่ชิดแล้วกันนะครับ
แต่ว่าขออนุญาตไม่ไม่ชิดมาก เพราะว่าต้องเว้นวรรคให้เธอไลค์เว้นไว้ให้เธอรักนะ Right, so เมื่อกี้ได้รับชมกันไปเป็นที่เรียบร้อย The commercial came.